พี่น้องนี่ไงที่บอกว่าน้ำตกมันไหลลงมาเนี่ย แล้วมันไหลลงไปแล้วมันก็รวมกันไปเป็นอะไรเป็นแม่น้ำเป็นน้ำตกใหญ่ข้างล่างพี่น้องจ๋า น้ำใส น้ำเย็นมากทุกคน เนี่ยมันไหลขึ้นมาจากป่าสนพี่น้อง เนี่ยป่าสนข้างบนเห็นปะ ว้าวพี่น้องแล้วนี่ก็คือน้ำตกแทนที่จะได้เห็ด ก็มาได้เจอน้ำตกนะจ๊ะทุกคนเห็นไหม สวยปะจ้า ค่ะปราสาท นางงาม แห้ง ดูนางงามเดินไป ใหญ่มากอลังการอันนี้เสากระโดงอะไรไม่รู้ ตามนางงามไปข้างในก็จะเป็นตัวปราสาทนะ แปลกประหลาด พ่อใหญ่บอกว่าเวลาหิมะตกเขาจะจัดงานแล้วก็จะมีหิมะมันลงลงมาตรงเนี้ยพี่น้อง สวยมาก อันนี้เป็นเหมือนโรงแรมเลยข้างบนนะ ดูสิบ้านฟาร์มเฮาส์สวยๆพี่น้องเห็นไหม อะไร
ท่านผู้ชม
เจ๊
ปราสาทเคาน์เตอร์เพนไม่ใช่ ปีเตอร์แพน
ปราสาทปีเตอร์แพนบ่
กลายเป็นเคาน์เตอร์เพนไปเรียบร้อย
เจ๊ทำไมหัวผมเจ้าเปลี่ยนสีเยอะจังเลยวันนี้
<laughs> หนาวสิคะเหลือสิบองศาคุณพี่หนาวค่ะ
สวยเนาะ
<laughs> พามาเที่ยวปราสาทเคาน์เตอร์เพนเอ้ยไม่ใช่ปีเตอร์แพน ปีเตอร์แพน <laughs> not เคาน์เตอร์เพนปีเตอร์แพน
เจ๊เดินไวๆหน่อย หมดแรงแล้วเหรอ <laughs> พี่น้อง ไปเลยนางงาม วอล์คค่ะ มาดามปิโก้ตายแน่ๆเลยมาหาเห็ดวันนี้ โอ้ เมื่อยพี่น้องจะเบิ้ง เดินลงเหวหรือบาดชะนี่ เห็ดจ้าเห็ดอยู่ไหนคะ พี่น้อง พี่น้องไม่ยางหาเห็ดด้วยจ้ะ สลบสลายสลบเหมือดแน่นอนเลยผลนางงามอย่างไปก่อนข่อยแล้ว นางงามโอ้ จะกิ่งลง เห็ดจ้ะเห็ดเพื่อเห็ดทำได้ โอ้พี่น้องจะเบิ่งไหม พูดนะ ป๊อด น้ำตกมันไหลลงไปข้างล่างถึงจะที่สิติ อันนี้อันต้นสนมันเป็นสีชมพูสีเหลืองพี่น้องจ๋าใช่ไหม เห็นบ่โอ้ยสวยๆ พี่น้องเห็นปราสาทบ่ ปราสาทแล้วข้างล่างก็เป็นน้ำด้วยนะ เป็นน้ำตกพี่น้องจ๋า อู้สุดยอดใบไม้เสียดายแต่ใบไม้มันร่วงหมดกลายเป็นสีดำหมดแล้ว นางงามไปเจออะไรอีกเนี่ย นางบอกฮู้ฮู้ What you see อ่ะ ว้าว ปราสาทสวยๆเนาะ นะปราสาททั้งหลังนะ เห็ดอยู่ไหนจ้าเห็ดน้องเห็ด เห็ดนะจ๊ะทุกคนอุ้ย เห็ดขอนสนน้ำผึ้งคือหลายแต่เห็ดขอนสนไปน้องเต็มหมดเลย อุ้ยมีแต่กอใหญ่ๆเลยทุกคน มาดามเกโก don't see this นะคะ เนี่ย เห็ดขอนสนไป go let's go นางงาม ป้าดพี่น้อง ดูดิ พี่น้องเจ้าเห็นปราสาทข้างหลังข่อยบ่ นู่นปราสาท ปราสาทจ้าปราสาทเขาพระวิหารหรือเปล่าอู้ดูเห็ด โอ้ยคนเก็บบ่เนี่ย เนี่ยเต็มเลยจ้ะ เดินดีๆนะอยู่เดี๋ยวกลิ้งลงไปข้างล่างไม่มีใครช่วยนะนู่นข้างล่างนู่นน่ะ หนึ่งกิโลข้างล่างคนเห็นเห็นเห็นคนบอกมองแมงมองแมงข้างใต้คนน่ะ พี่น้อง ลำธาร ไปหลังนางงามไป ดูวิวสวยมาก ยามเราจะถึงบัดนี้ โอ้โอ้ตาย พี่น้องสวยบ่จะน้ำ น้ำเย็นมากแต่ว่าเขาบอกว่ากินได้เลยเด้อ มันเป็นน้ำสปาแหม น้ำเย็นๆมองใดก็เย็นมันออกมาจากหินพี่น้องมันออก อีนางงามไปยืนเฮ็ดอีหยังอยู่นั่นน่ะนะโอ้น้ำใสแห้งพี่น้องจะเบิ่งแหม นี่จ้ะ น้ำใสมาก พี่น้องตอนนี้เราเดินมาอยู่ใต้หุบเขาแล้วนะ บางหุบเขา แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นอะไรนะ แม่น้ำเออไม่ใช่เออปราสาทพี่น้อง ปราสาทบอยอยู่ใต้ปราสาทเลยจ้ะ โอ้ นางงามก็จะไปข้ามทะเลเอาไปข้ามแม่น้ำของนาง ข้ามแม่น้ำของนาง นางก็จะแนมก่อนนางก็อยากข้ามแม่น้ำของนาง นะไปแล้ว ว้าว อุ้ยดูน้ำตกตรงนั้นสวยมากทุกคน เห็นบ่พี่น้องน้ำสปาธรรมศาสตร์เขาไปทำน้ำดื่มสปาอยู่ใกล้กับเมืองสปาด้วยพี่น้องเด้อ น้ำแร่เนาะ นางงามจะพาไปเบิ่งน้ำตก พ่นพี่น้องน้ำตก เห็นบ่จ้า ว้าว นางงามก็นั่งชมวิวตรงนี้ค่ะ เพราะมันไกลไปไกลมากไปต่อไป let's go พี่น้องเห็นวิวน้ำตกบ่ไป
Let's go.
พานางงามมาบุกป่าฝ่าดงพี่น้อง ถึงแล้วจ้ะ น้ำตก เราจะได้ไปถ่ายรูปกันไปเลย go walk ก็ไม่ได้หุ่นนะ พี่น้องไป นางงาม walk เลยค่ะอยู่ โอ้ย เดี๋ยววิวสวยๆเนาะพี่น้องไป
ว้าว
You must go ดูป่าสิพี่น้อง อยู่ใต้หุบเขาเลย ในหุบเขาอ่ะปราสาท กษัตริย์ใดเนาะจึงมาอยู่จึงมาอยู่คักอยู่เนี่ยแท้ พี่น้อง พี่น้อง คอยสงสัยกษัตริย์ใดจึงมาอยู่นี่ ในหุบเขาในป่าจังสิ มันมีน้ำไหลมั้งเขาเลยมาอยู่เนาะ ดูปราสาทสิพี่น้องสุดยอดมากเลยพี่น้องจ๋า มาพอดเห็ดนี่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  นี่ปลาสน อุ้ยตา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 ย สู่ชีวิตคัก ชีวิตยูทูบเบอร์โอ้ย ไป ดูดิ ดูป่าสนนางงามเดินสิ อันนางงามมาขาตัวนี้ พี่น้องเบิ่งคนเฒ่าสองคนสู้ชีวิตมาแล้วจ้ะ พู้นน่ะ พี่น้องเหลียวเบิ่งป่า อันนั้นก็ castel นะเออ castel ก็คือปราสาท ป้าทิโท พุทโธพุทธังกระมังถังแตกเมืองป่าสวยมันเป็นหญ้าเฟิร์นขึ้นเต็มทั้งต้นไม้หมดเลยนะทุกคนนะ นี่เบิ่งจ้ะ เป็นตาเฮ็ดหลายเนาะจ้ะ เบิ่งนี่ปราสาท เห็นปราสาทข้างหลังบ่ อ๋อเหนื่อยมาก น้องเหลียวเบิ่งอันยังก็ ปลาพี่น้อง ทำไมมันลงไปลึกขนาดนั้นน่ะ ชันมากนะป่าเห็ดนะ น้องจะเบิ่งสั้นแห้ง สั้นตกลงไปนี่ข้อหักเลยนี่